เคครับ นี่น้ำกำลังมานะครับ ผมจะเอาน้ำไปใส่ที่จ้อลำไยที่สวน เจ้าของสวนเนี่ยที่มันถ่ายให้ผมเนี่ย แล้วก็จะข้ามตรงนี้ไปนะครับ ข้ามตรงนี้ไป แล้วก็น้ำก็จะไหลลงมาครับ
ขี้เปอะได้นะอาจารย์
มันเป็นหยังครับ เป็นหยังครับ เฮาทำสวนแต๊ บ่ต้องกั๋วเปื้อนครับ ล้างได้ครับ เป็นเปอะ เป็นดิน เป็นโคลนครับ อาจารย์ประสิทธิ์ก็ทำสวนมาก่อนนะครับ มันสกปรกแต่ล้างได้นะครับ ล้างได้ เพราะว่าขอแค่จิตใจเฮาสะอาด ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นเองนะครับ นี่ ถ้าจ้อลำไยยาวอี้นะครับ อัดน้ำ ใส่น้ำไปเนอะครับเนอะ นี่น้ำเข้ามาแล้วครับ ครับ เห็นก่อครับ น้ำไหลลงไปแล้วนะครับ นี่ หลายๆ คนก็จะคอมเมนต์มาถามว่าทำไมดงเจริญชัยอาจารย์ประสิทธิ์ทุ่มเทขนาดนี้นะครับ อาเจ๊ช่วยบอกหน่อย มาล่าสารคนเดียวมันก่อ
ลงมือทุกขั้นตอน
ลงมือทุกขั้นตอน
จนกระทั่ง เนี่ย จนกระทั่งข่างน้ำใส่ก็ยาก
ลงมือทุกขั้นตอนเลยนะครับ เจ้าของสวนเปิ้นยืนยันให้เลยนะ เดี๋ยวไปใส่น้ำแหม เดี๋ยวมาพ่น พ่นแต่ดอกแหมเนี่ย เดี๋ยวพ่นบำรุงแหม
โอ้ย น้ำก็ซ้ำดีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
โอ้ย
ช่วงนี้ต้องสำคัญนะครับ การใส่น้ำช่วงนี้สำคัญมาก โอ้ น้ำไหลแฮงขนาดเลยนะครับ
อ่าฮะ
อ่ะ
โอ้
นี่
เอาขี้ดินไปตกใส่นะอาจารย์ <laughs> ขี้เปอะ
อ่ะ ขอบคุณแล้วนะครับ
เดี๋ยวก่อน
โอเค
โอเค
สวัสดียามเช้าครับ นี่วันนี้ผมปามาผ่อดอกลำไยที่ดงเจริญชัยนะครับ อย่างงามนะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่อาจารย์ประสิทธิ์ก็มาควบคุมดูแลตั้งแต่การพ่นสารเนาะ เปิดตาดอกอะไรอย่างหลายๆ สูตรเลย ที่ทำมานะครับ นี่งามก่อครับ กู้ต้น กู้กิ่ง กู้แง่ออกหมดเลยครับ ขนาดต้นน้อยก็ตึงเว้นนะครับ พ่นหมดแล้วครับ เป็นได้พ่อง งามก่อครับ นี่ก็ผมจะต้องกำหนดการหื้อน้ำกำนึ่งนะครับ อันนี้ก็หลายท่านถามมาว่าอาจารย์ประสิทธิ์ต้องพ่นอยู่ก่อนะครับ อันนี้ต้องพ่นอยู่นะครับ บ่ว่าจะเป็นซิงค์ แคลเซียมโบรอน น้ำตาลทางด่วน ยาแมลง เชื้อราจับใบนะครับ ใครจะใส่ปุ๋ยเกรด 10 52 17 ไปเกิ่งกิโลก็ได้ บ่มีปัญหานะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะได้อัดน้ำเข้าไปกำนึ่งนะครับ ครับ เต็มหมดนะครับ นี่ดูดอกก่อนนะครับ ว่านักขนาดเลยนะครับ งามขนาดนะครับ ใบนี้เขียวมันเงาปิ๊บเลยนะครับ ใบนี้อย่างงามเลยนะครับ เนี่ยครับ เห็นก่อครับ นี่ผมซูมให้ดูนะครับ นี่จ้อนะครับ นี่เห็นก่อครับ นี่ อย่างงามเลยนะครับ <laughs> ดอกมาเต็มเลย ต๋ามแผนตี้ได้วางไว้นะครับ นี่ก็จะสังเกตนะครับ ว่าขึ้นมาเป๋นสี่เหลี่ยมก็มีนักนะครับ ใบนี่มันเงาเลยนะครับ เต็มนะครับ เต็ม เต็มหมดเลยนะครับ เต็มหมดเลย ดูแล้วก็รู้สึกดีใจ๋นะครับ อันนี้ก็คือต้นนี้ตี้ตัดเนี่ยครับ เพราะว่าระยะมันจะใก้กั๋นนะครับ ผมบ่อยากหื้อมันชิดกั๋นล้ำไป หื้อแสงเข้านะครับ นี่ต้นนี้ก็ต้องตัดทิ้งนะครับ หื้อแสงเข้า ก๋านสังเคราะห์แสงมีส่วนสำคัญขนาดนะฮะ เต็มหมดเลยนะครับ เห็นก่อครับ นี่ดอกนะครับ เนี่ย เห็นก่อครับ ชัดๆ กั๋น นี่เจ้าของสวน เจ้าของสวนนะ เห็นก่อครับ เนี่ย เจ้าของสวน เต็มหมดเลยครับ แม่เลี้ยง แม่เลี้ยง ฮ้องแม่เลี้ยงได้ก่อ ใส่น้ำกำเน่อ ใส่น้ำกำ ใส่น้ำแหมครั้งนะครับ อัดน้ำ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ นี่หลังจากได้ไปขังน้ำมานะครับ น้ำก็จะไหลมาตรงนี้นะครับ นี่ ไหลมาตรงนี้นะครับ เป๋นฮ่องน้ำไหลนะครับ นี่เจ๊เฮานะครับ ก่ำลังแป๋งฮ่องน้ำอยู่นะครับ นี่ลำไยต้องก๋านน้ำนะครับ นี่ครับ ก๋านน้ำ เอาอีก อัดน้ำนะครับ อัดน้ำเข้าไปเลยนะครับ จ่อป้นใบหมดละนะครับ โอเคนะครับ ผ่านนะครับ ผ่าน อย่างงามเลยนะครับ ต้นนี้คือตัดเพราะว่าบังแสง ต้นนี้คือตัดเพราะว่าบังแสงนะครับ โอเคครับผม เป็นโซนต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ที่ดงเจริญชัยนะครับ ครับ จ้อเปิ้น ขนาดนี้เลย จ้อ เต็มหมดนะฮะ เต็มหมด ขึ้นมาอี้นะครับ จากตี้บ่ผด บ่ต้องกั๋วนะครับ เดี๋ยวมันก็จะก้อยผดขึ้นมา ถ้าหากว่าแฮงส่งเปิ้นมีนะฮะ นี่คือเต็มหมดแล้วนะครับ เต็มหมดเลยนะฮะ โอเค